เป้าหมายของเราคือการเก็บเมล็ดพันธุ์ ฉะนั้นเราต้องทุ่มทุนกับการเก็บเมล็ดพันธุ์เป็นอย่างมาก หลายๆ ครั้งผมต้องออกเดินทาง ไปจัดเวิร์กช็อปไปจัดที่นั่นที่นี่ เพื่อหาทุนมาอุดตรงนั้น เพราะว่าบางปีเนี่ยคนขอเยอะมาก แล้วเราไม่มีทุนพอ
ไม่ได้จำหน่าย
ฮะ
เราไม่ได้จำหน่ายเมล็ดพันธุ์
ไม่เคยขายเลยครับ แจกฟรีตลอด
ใช่
อืม ปกติเม็ดพืชสวนเนี่ยอยู่ได้ปีเดียวครับ แต่ว่าถ้าแช่ตู้เย็นอยู่ได้ถึงสิบปีครับ อืม
พี่โจนก็ต้องใส่ตู้เย็น
อ่า
ตู้เย็นแน่นเลยค่ะ
อืม มีตู้เย็นอยู่สี่ตู้ครับตอนเนี้ยสี่ตู้เก็บเมล็ดพันธุ์อืมเป็นหลัก
ใครบริจาคบริจาคได้นะ
อืม อืม
บริจาคตู้เย็น
ได้บุญมาก
<laughs> ตู้เย็นก็ตอนนี้ไม่รับครับ เพราะว่าไฟไม่พอ
ไปไม่พอ
ถ้าจะเอาไฟเข้าก็หมดเงินไปเยอะมากเลย แต่นี้เราต่อไฟมาจากที่อื่น ตอนนี้เราก็เลยจะมาเริ่มที่ยโสด้วย เพื่อว่าที่ยโสมันไฟพอ แล้วก็จะทำอะไรมากขึ้น อืม
เออตอนนี้ที่ยโสมีใครอยู่บ้างอาจารย์
อืม มีมีหลายคนอยู่เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็มีสองสามคนอยู่ที่นั่น ก็มีคนมาช่วยอยู่เหมือนกัน ก็เลยต้องวิ่งลอกหลายที่เพื่อให้มันอยู่ได้ เพื่อให้เกิดศูนย์มากๆขึ้น เพื่อให้เกิดการกระจาย กระจายการเก็บกระจายการทำงานกระจายอะไรต่างๆ ให้มันกว้างขึ้น ก็เลยต้องต้องเดินทางเยอะอยู่ครับอืม
อืม
ตกลงพจน์จะเราจะไปปักหลักที่
<laughs>
อาจารย์ถ้าอยากจะ
ปักหลักเก็บเมล็ดพันธุ์ที่หัวแจก่อนก็ได้
ให้พูดถึงเรื่อง
ธรรมะธรรมะจัดสรร
โควิดด้วย
อ๋อเรื่อง
ว่ามันมันมายังไงอะไรอย่างเงี้ย
เชื้อโรคโควิดมันมายังไงพี่จอน
หนูอยาก
หนูอยากรู้มากเลย
หนูอยาก หนูแบบว่ามันเป็นเทรนด์ตอนนี้เลยค่ะ
ในความในมุมมองในมุมมองอาจารย์ดีกว่า
ผม
เออเอาในมุมมองอาจารย์
ผมเคยพูดในเวทีของกลุ่มอโศกเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว เรื่องสิบกว่าปีครับ
อืมอยากรู้มากเลย
โห
เพราะว่า
หนูขอถามนอกเรื่อง
อโศก ผมไปคุยกับอโศกนานมากแต่ก่อนเขาจัดงานใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเชิญผมบ่อย
โควิดสิบเก้า หนูอยากรู้ว่ามาเพราะว่ามันเป็นการพูดต่อกันเยอะมาก
ในช่วงนั้น
โดยที่เราไม่ไม่แน่ใจ
ข้อมูลที่ผมได้มาจากต่างประเทศก็คือ มหาเศรษฐีหรือคนที่คุมโลกใบนี้เขาพบว่าถ้าอัตราการเกิดของประชากรเป็นแบบปัจจุบันเนี่ยจะทำให้มนุษย์เนี่ยสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้เร็วมาก คนกลุ่มนี้เขาก็เลยตั้งใจว่าเราจะต้องลดประชากรโลกให้เหลือหนึ่งในสามให้ได้ เพื่อให้มนุษย์อยู่บนโลกใบนี้ได้
มีสงครามไหมเนี่ย
ทีเนี้ยแต่การลดประชากรของโลกเนี่ยเขาก็ยังไม่ชัดเจนว่ายังไม่แน่ใจว่าจะทำอะไร จะใช้เศรษฐกิจใช้เชื้อโรคใช้สงคราม หรือจะใช้อะไร ทีเนี้ยกลุ่มเนี้ยเขาก็จะรวมหัวกัน ลงขันกันมหาเศรษฐีเอาเงินมาลงขันกันเพื่อทำโปรเจกต์นี้ และต่อมาไม่นานสิ่งข่าวนี้ที่ผมได้ยินมาตอนแรกปุ๊บมันก็เริ่มเห็นรูปร่างอะไรสักอย่างขึ้นมานั่นคือการลงขันกันสร้างธนาคารเมล็ดพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่สวานสเบิร์กที่นอร์เวย์ มหาเศรษฐีจำนวนมากลงขันกันเก็บเมล็ดพันธุ์จากทั่วโลกไปฝังไว้ในน้ำแข็งที่นอร์เวย์ ซึ่งคนก็ชื่นชมมากว่าโอ้มันเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากที่จะทำให้ประชากรโลกยังมีอาหารอยู่ แต่เบื้องหลังที่ผมได้ยินก็คือคนเหล่านี้ต้องการเก็บเมล็ดพันธุ์อาหารไว้ในใต้น้ำแข็งลึก เผื่อว่าถ้าการลดประชากรโลกควบคุมไม่ได้ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าการลดประชากรโลกควบคุมไม่ได้เขาอาจจะไปอยู่นอกโลกเพราะว่าเขามียานอวกาศมีอะไรแล้วจะเป็นเหมือนกับหนังการ์ตูนที่ชื่อวอลอีที่คนออกไปอยู่นอกโลก แล้วพอสถานการณ์มันเงียบลงปุ๊บเขาก็จะกลับเข้ามาบนโลกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีเมล็ดพันธุ์เป็นของตัวเองอยู่ใต้พื้นดินแล้วเขาก็จะสร้างเผ่าพันธุ์ใหม่ที่มีแต่คนฉลาดเหมือนเขาที่มีแต่คนรวยคนฉลาดเหมือนเขา อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นฉะนั้นการลดประชากรโลกตรงนี้แหละ คือสิ่งที่มันน่าคิดว่าเขาจะใช้เชื้อโรคหรือจะผลิตอาหารที่แย่ๆให้คนกินแล้วก็ให้คนเจ็บป่วยล้มตายมากๆขึ้นหรือจะทำสงครามเศรษฐกิจทำให้คนอดอยากและขาดแคลนอย่างหนักแล้วก็ตายเพื่อลดประชากรอย่างรวดเร็วมันทำได้หลายอย่างมากฉะนั้นคนที่เขารู้สึกว่าเขารวยที่สุดในโลกเขาคุมโลกเขาคิดเรื่องแบบนี้ครับอืมอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นฉะนั้นโควิดอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้เราไม่มีใครรู้อ่าเป็นเป็นไปได้ไม่งั้นทำประธานาธิบดีอเมริกาทำไมจึงเพิกเฉยต่อ
ใช่
อันนี้มากทำไมจึงปล่อยให้คนตายเยอะมากทั้งทั้งที่รู้ว่ามันป้องกันได้มันจัดการได้หลายๆประเทศในยุโรปในอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เริ่มละเลยเพิกเฉยต่อตรงนี้อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มีคนสงสัยเราก็อาจจะเป็นข่าวลืออาจจะเป็นความเชื่อแต่มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องฟังและต้องคิดว่าถ้ามันเป็นจริงเราจะทำยังไงถ้ามันไม่จริงเราจะทำยังไงอันเนี้ยแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราจะต้องเตรียมตัวไงเตรียมตัวเพื่อที่จะปกป้องตัวเองว่าวิธีไหนบ้างที่เราจึงจะพร้อมที่สุดอะไรเกิดขึ้นเราจึงจะอยู่ได้อันนี้ก็คือศาสตร์พระราชาคือสิ่งที่เราพบว่ามันคือเกราะกำบังที่ดีที่สุดมันคือการป้องกันตัวที่ดีที่สุดเราจึงจำเป็นต้องมารวมตัวกันเพื่อเอาศาสตร์พระราชามาสร้างให้เป็นรูปธรรม สร้างอาหารขึ้นมาเป็นอาหารของเรา สร้างน้ำขึ้นมาที่เป็นน้ำที่สะอาด สร้างป่าขึ้นมา แล้วก็สร้างชุมชนขึ้นมา สร้างเครือข่ายขึ้นมา บริษัททำธุรกิจก็คือการเปิดขึ้นมาในแนวทางของศาสตร์พระราชา เพื่อเป็นตัวเชื่อมเครือข่ายต่างๆ เข้ารวมกัน เพื่อที่จะ แก้ปัญหาตรงนี้ครับ เพื่อที่จะป้องกันตัวเองตรงนี้ เราต้องการสร้างระบบเศรษฐกิจของเรา สร้างระบบการค้าธุรกิจของเรา แล้วก็สร้างระบบอาหารของเรา ให้อยู่ในมือเรา เกิดอะไรขึ้น เราอยู่ได้ แต่ถ้าเราต้องไปกินน้ำอัดลมจากบริษัทของอเมริกาปุ๊บเนี่ย แล้วเรากินน้ำอย่างอื่นไม่เป็นเลยเนี่ย ถ้าน้ำอัดลมนั้นมีปัญหาเราตายกันหมดเลยนะ ถ้าเรากินถั่วเหลืองของเขา ถ้าถั่วเหลืองนั้นมีปัญหาปุ๊บ เราก็แย่กันทั้งหมดเลย ฉะนั้นเราต้องคิดถึงความหลากหลายความแตกต่าง เราจะต้องมีความเป็นตัวของตัวเองที่สูงมากๆ เราจึงจะป้องกันตัวเองได้ในสภาวะอย่างนี้ ดังนั้นโควิดจึงเป็นสิ่งที่มาช่วยเตือนให้เราว่า เราต้องกลับมาสู่การพึ่งตนเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ไม่งั้นเราก็คือ เหยื่อโง่ๆตัวหนึ่งเท่านั้นเอง ที่ทำงานหนักให้เขาแล้วก็ตายจากกันไป อันเนี้ยก็ เป็นการดิ้นรนการต่อสู้เพื่อที่จะอยู่รอดของพวกเราเองนี่แหละว่าเราจะทำให้เราอยู่รอดจริงๆได้อย่างไร ก็ตอนนี้ก็มองเห็นภาพแบบนี้แหละครับ
เราควรจะฉีดวัคซีน
วัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องที่เราก็ไว้ใจได้ยากเหมือนกันว่ามันคืออะไร
คนนี้ฉีดที่อเมริกาทุกปีแล้วก็แพ้ทุกปีแล้ว
อ่า อืม
โนหมายถึงว่าน้องแอนถามถึงวัคซีนโควิด ถ้าแม้
อืม
มา ข่าว
คุณจะฉีดไหม
อืม
ที่ว่า วัคซีน
แพงด้วย
เราต้อง
คนอเมริกันฟ้อง
รัฐบาลจ่ายต่อไป
อืม
ว่ารัฐบาลน่าจะจ่าย
วัคซีน
แต่ว่า
หมูหรือ
จะฉีดไหม
ทำให้ อาสาที่ฉีดไป
อ่า
คนที่ฉีดไปเยอะมากอ่ะ ต้องต้องเป็นโรคในทุกวันนี้กล้ามเนื้ออ่อนแรง
มันเหมือนเรื่อง Legend ไง Legend
วัคซีนไง ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้มาคิดว่าถ้าโควิดออกวัคซีนมาน่ะมันจะมีเอฟเฟกต์ไหมว่า
ใครเคยดูเรื่อง Legend บ้างอะแบบนั้น
อืม
ฉีดฉีดกันไปแล้ว
อืม
กลายเป็นสัตว์กันหมด
ใช่
เออ
จริงๆจริงๆผมว่าคนเหล่านี้มันมันความโลภมันครอบ
ฉีดไปแล้วกัน
ตั้งอย่างสมมติว่าอย่างที่เป็น
ใช่ใช่
ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ย ไปอยู่นอกโลกแล้วก็กลับมาเขา เขาคงคิดว่าเขาอยู่เกินร้อยปีสองร้อยปี
อืม
เรื่องเขา
อ่า อ่า
มันมันทำให้คน ความโลภของคนนี่มันทำให้คนไม่คิดถึงเรื่อง
ก็วัตถุนิยมทุนนิยม
อืม
เนาะ
คือปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันมาจากความโลภ
ใช่
แล้วก็แก้การแก้ปัญหาก็คือเราต้องแก้ที่เราว่าเราจะไม่โลภอย่างไร
ใช่
ถ้าเราโลภปุ๊บเราก็เข้าเดินเข้าสู่กับดัก
ใช่
แต่ถ้าเราไม่โลภปุ๊บเราก็อยู่ของเราเองเท่านั้นเอง
ใช่ ก็อยู่
ฉะนั้นถ้าเรากลัว กับปัญหาที่เรามองไปเนี่ยเราก็อย่าไปติดกับดัก
ใช่
เราก็อยู่ของเราถ้าถ้าเรากลับมาสู่การพึ่งตนเองปุ๊บเขาจะทำอะไรมาเราก็เฉยใช่ไหมเพราะว่าเราอยู่ของเราได้
ไม่สนใจก็ได้
อ่าเนี่ยคือหัวใจมันอยู่แค่นี้ครับอืม
บางที เนี่ยมันก็มาบีบไอ้เรื่องเนี่ยเห็นไหมที่ที่เรื่องอะไรนะอาจารย์ ซี พี ที พี หรืออะไรนะครับ
อืม
อ่าเนี่ยเรื่องเนี้ยเห็นไหม
ซี พี ที พี พีอืมอืม
ถามว่ากระทบเลยนะ
อืม
กระทบกับการเนี่ยเก็บเมล็ดพันธุ์เลย
ใช่
ตรงๆเลย
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าอ่าถ้าสมมุติว่า
อืม
ไม่มีอาจารย์ยักษ์ไม่มีอาจารย์โจรไม่มีอาจารย์เหล่าเนี้ย
โจพี่พี่หนาวพี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้ป่านนี้มัน <laughs> ไม่มีคนเหล่าเนี้ยที่ที่คอยไอ้นี่อยู่
ใช่
อืม
ไม่ได้ป่านนี้มันเรียบร้อย
ตาย
อืม
ไปแล้ว
ไบโอไทยสี่
ใช่ไหม
อ่า
ใช่
ใช่
ว่ามาปลุกให้ตื่น
อ่า
อ่ะ
อะ
ไม่มีไมค์วันนี้ไม่อะ
ถ้ามันถ้ามันเกิดขึ้นนี่มัน
เราก็จนลงจนลงแล้วก็รวยขึ้นรวยขึ้น
ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ
มันเกิดขึ้นจริงๆถ้าเรากลับมาตรงนี้มากขึ้นเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ คือถ้าเราไม่กินน้ำอัดลม ไม่กินขนมก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ เขาก็จะอ่อนแรงลงทันทีนะเขาเข้มแข็งเขามีพลังมาบีบคั้นเราทุกวันนี้ก็เพราะเราเป็นคนส่งเสริม เราเป็นคน ส่งน้ำเลี้ยงให้เขาตลอดเวลาคนทุกคนให้น้ำเลี้ยงเขาเขาก็เลยเติบโตฉะนั้นวันนี้ การต่อสู้ตรงนี้คือการสู้กับตัวเองว่าเราจะไม่ส่งสวยได้อย่างไร เท่านั้นเอง นี่คืออำนาจอยู่ที่เราแต่เราถูกฝึกสอนให้รู้ว่าเราไม่มีอำนาจ
มันก็เหมือนมันก็เหมือนคำคำหนึ่งเนาะที่บอกว่า
อ่า อืม
เรารู้ว่าวัดวัดเนี้ยปฏิบัติไม่ดีอ่ะแต่เราก็ยังใส่บาตรอยู่
อืม
ถ้าเกิดเราไม่ใส่บาตรเนี่ย
อืม
เราก็ไม่ได้ส่งเสริม
ใช่จบ
เออ
ใช่
อืมอืม
เขาก็ไปเขาก็ไม่มีอะไรกินไม่อยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ทั้งๆที่เราก็รู้แต่เราก็ยังใส่ เราก็ยังใส่เราก็ยัง
อืม
ให้เขา
ก็เหมือนกับส่งเสริม
ใช่
<laughs>
อะไรเงี้ยเออมันก็
เออ
มันก็ทำให้เราน่าคิดเหมือนกันนะการส่งเสริมอะไรที่มัน
คนมันก็ไม่ได้คิดอย่างเราทุกคนไง
อืม
เข้าใจไหมเราก็แค่กลุ่มแบบเล็ก
อืม
ว่าแต่วัดเลยเคยส่งเสริมขอทานไหม
ๆอ่า
อืม
อืม ถ้าให้ให้ให้ทาน
บ่อยบ่อย เราไม่รู้ว่าเขานั่น
แล้วบอกว่าเราไปส่งเสริมกระบวนการเนี้ย
อืม
ต่อไปนี้ผมก็คงจะ